สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันกับช่อง Dream service mdf ครับ วันนี้ไปดึงรถบักฮาอามอีกแล้ววะ <laughs> รถค่าอีกแล้วบางนี่ไหม ปีที่แล้ว หน้าปีเนาะ หน้ามีลำ ค่าเกือบทุกหน้าเอารถ ดึงจนโอ้ยปีว่ากัน เกือบนี่ยาไปคู่นึงเอารถลงไปดึงรถแหละเออ เออบ่เป็นเลยวะ ฮะ <laughs> ป๋องแป้งอีกแล้วเออ ใกล้ฮอดแล้วครับ โอ้ ให้หน้ากับบุกสูง เบิ่งให้หน้า มันเป็นหน้าคันบันไดครับ สูงบักอุบตะลุบเลย ผู้ใดเป็นคนขับว่าสองไอ้น้องนี่ไหม ยิ้มอยู่หันแล้วขี่กระตือกันเลยวะ ป๋องแป้งอีกแล้ว อ้าวอยู่หันละ เบิ่งเครื่องล้อเนาะ ข้าวันนี้แม่เออ ซ้ำนี่ก็บืนบ่ขึ้น สปริงแต่งก็ซอยบ่ได้อันนี้เออ เศร้าเศร้าเศร้าแบบนี้ ป๋องแป้ง สองคนนี่ เออ คุณเลิกครับเนี่ย เออ ซี่มาทางพี่ดงดงวะ เออ มันหนักโคนนะนี่เงียนหนักรถดอกเว้ย เอา ยาวมันจะบาดดูบาดนี่ มันจะขึ้นวะ โอ้ส่งรอพอดีเอา โอ้ยคือลีลาเถอะวะ เออปองแปงกันเลยวะ ซ้ำนี่อยากฆ่าเนาะเออ <laughs> นั่น อ่ะเรียบร้อยครับ ภารกิจมื้อนี้